วันนี้นะคะศาลฎีกาได้พิจารณาคดีนักโทษการเมืองที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีการมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณนรินท์พงศ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยกันเลยค่ะ คุณนรินท์พงศ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการพิจารณาของศาลฎีกาในวันนี้มีออกมาอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้เมื่อประมาณ 9:30 น.นะฮะทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็ได้ส่งทนายความคือคุณกิติอธินันท์นะฮะเพื่อพา
ค่ะ
จำเลยทั้งสองคนคือ คุณภานุพงศ์พลเศรษฐ์นะครับแล้วก็คุณคมกิจคำวิเศษนะครับไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกาที่ศาลจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
ปรากฏว่าอย่างนี้ครับศาลฎีกาได้มีคำสั่งยืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะฮะก็คือหมายถึงว่า ในศาลอุทธรณ์ จำโทษจำเลยทั้งสองไว้เนี่ยจำเลยที่หนึ่งคือภานุพงศ์พลเสนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จำโดนมีโทษเดิมอยู่4 ปีกับ16 เดือน นะครับ
ค่ะ
ส่วนคมกิจคำวิเศษจำเลยที่สองเนี่ยมีโทษเดิมอยู่3 ปี16 เดือน นะครับก็สรุปว่าศาลฎีกา
ค่ะ
ไม่ได้ลดโทษเลยนะฮะก็คงยืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ครับผม
ค่ะขอย้อนไปสักนิดนึงค่ะคุณนรินท์พงศ์คะสองท่านนี้โดนในข้อหาฐานทำความผิดเรื่องอะไรคะ
ครับข้อหาความผิดของทั้งสองท่านเนี่ยจะเป็นเรื่องการก่อให้เกิดเพลิงไหม้นะครับตระเตรียมความผิดต่อพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ค่ะ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรก ในยุคนั้นนะครับซึ่งอย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
จำเลยในคดีมหาสารคามเนี่ยมีทั้งหมดอยู่9ท่านนะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่ง2ท่านเนี่ยจะมีโทษเบากว่าอีก7ท่านที่เหลืออยู่นะครับ
อืม
อีก7ท่านที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นจะโดนข้อหาว่า วางเพลิงเลยนะฮะแต่
ค่ะ
2ท่านนี้จะเป็นเรื่องของการก่อการหรือเตรียมการที่จะก่อให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ
ค่ะ จากนี้จะมีแนวทางในการช่วยเหลือนักโทษการเมืองสองท่านนี้อย่างไรหรือว่าอีกรวมไปถึงอีก7ท่านด้วยอะค่ะ
ครับผมเอง ได้คุยกับทาง ทนายความคือคุณกิติอธินันท์สักครู่นี้ว่า ทาง พี่ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ทางจำเลยทั้งสองคือคุณภานุพงศ์และคุณคมกฤษเนี่ย
ค่ะ
ก็มาศาลครับแล้วก็ต้องชื่นชมในสปิริตและความรับผิดชอบของ ท่านทั้งสองว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีการประกันตัวแต่อย่างใดเพราะเท่าที่ทราบดีอยู่ในเบื้องต้นว่าการประกันตัวในครั้งนี้เนี่ยเราใช้เงินจากกรมคุ้มครองสิทธิภาพกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ณเวลานั้นเนี่ยก็มีเสียงกล่าวขานกันว่า จะเอาเงินของแผ่นดินมาทำลายทิ้งเนื่องจากถึงเวลาแล้วเนี่ยจำเลยจะไม่มาฟังคำพิพากษานะครับสุดท้ายเนี่ยวันนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าจำเลยทุกคดีในนักโทษการเมืองที่ได้รับการประกันตัวจากศาลไปเนี่ยเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงที่ศาลมีกำหนดอ่านคำพิพากษาแล้วเนี่ยเขาทั้งสองท่านก็ไม่ได้หลบหนีนะฮะแล้วก็มีความเต็มใจและภาคภูมิที่ได้มาฟังคำพิพากษาถือว่าเขาได้สู่กระบวนการยุติธรรมครบถ้วนทุกประการซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้คุยกับจำเลยทั้งสองคนแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ทางพ่อแม่พี่น้องเขาว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราคงจะต้องเตรียมการดูแลเขาคือจะต้องประสานงานกับทางกรมราชทัณฑ์ผ่านท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์คือพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันตชัยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จะส่งทั้งสองท่านกลับมาที่เรือนจำพิเศษหลักสี่ซึ่งเป็น ที่นักโทษการเมืองเขาอยู่กันนะครับซึ่งเป็นอันดับแรกเลยครับที่เราจะต้องเร่งดำเนินการก่อนนะครับ
ค่ะ ทีนี้สำหรับค่ะ
ส่วน ครับเชิญครับเชิญครับเชิญต่อครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนฝากไปเลยครับก็อยากจะย้อนว่าอย่างนี้นะครับว่าผมต้องขอขอบคุณศาลจังหวัดมหาสารคามนะฮะว่าเมื่อ2 ปีเมื่อประมาณวันที่6 กรกฎาคม 2515 นี่ ศาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยได้ใช้ดุลพินิจในการปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
จำเลยทั้ง9ท่านในมหาสารคามนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณเพื่อว่าให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมซึ่งมีศาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยยังให้สิทธิผู้ต้องหาหรือจำเลยโดยครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อันนี้ก็เลยฝากผ่านมาทางช่องเราว่าวันนี้เนี่ยก็ยังมีศาลจังหวัดมหาสารคามนะฮะที่ยังให้ความกรุณาเรื่องประกันตัวอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้สำหรับจังหวัดอื่นล่ะคะคุณนรินท์พงศ์จะมีแนวทางในการช่วยเหลือนักโทษการเมืองไว้ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
คือจังหวัดอื่นตอนนี้นะครับก็มีที่รอฟังคำพิพากษาจะมีอุดรที่เราได้รับการประกันตัวไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
จังหวัดมุกดาหาร ส่วนที่เหลือในเรือนจำพิเศษหลักสี่เนี่ยประมาณ13ท่านเนี่ยจะมีทั้งกรุงเทพและอุบลซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ประสานงานกับทาง ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำทั้งหมดว่าขอให้กำลังใจและใจเย็นๆรอการประสานงานของเราเนื่องจากว่าสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้เท่าที่ทราบดีอยู่แล้วว่า ผู้บริหารหรือรัฐบาลเนี่ย ไม่มีเวลาจะเข้ามาดูแลในส่วนนี้ได้เลยตอนนี้เพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องไปต่อสู้ในกระบวนการที่ ของพวกเผด็จการทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่แนวทางต่างๆเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าก็กำลังประสานงานเพื่อจะดำเนินการประกันตัวของบุคคลที่เหลืออยู่อีกจำนวนไม่มากนักนะฮะออกมาต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับทีมข่าว DNN ก็คงจะรอติดตามนะคะความคืบหน้าในการผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนในการให้ความช่วยเหลือนักโทษการเมืองนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนรินท์พงศ์จินาภักดิ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ